ขณะเดียวกันคุณอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมากระทุ้งกระแทกผู้บริหารพรรคอีกที
ค่ะ นั่นแหละ
บอกว่าทำจดหมายเปิดผนึกถึงหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคไปหนึ่งฉบับ
อืม
ขอให้มีการเปิดประชุมใหญ่ขอให้มีการเปิดประชุมใหญ่
ค่ะ วิสามัญ
รับฟังความเห็นกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ลาออกไม่หยุดเลือดไหลไม่หยุด
เลือดไหลไม่หยุด
วันนี้มีปัจจัยแทรกซ้อนเข้ามาอีกหนึ่งปัจจัยก็คือกรณีของตัวผู้กองธรรมนัสและเด็กของผู้กองธรรมนัส ดังนั้น จึงได้ทำจดหมายเปิดผนึกฉบับที่2ถึงหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคขอให้มีการเรียกประชุมฉุกเฉิน
อืม
สสและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เพื่อ กำหนดท่าทีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ค่ะ นี่คือข้อเรียกร้องของหนึ่งในสสประชาธิปัตย์
ปรากฏว่าได้ยื่นไปตั้งแต่เมื่อ 4 โมงเย็นของวันที่ 9 มีนาคม 2563 จนกระทั่งถึงขณะนี้ยังไม่มีคำตอบใดๆจากผู้บริหารพรรค
ไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะจากหัวหน้าพรรค
เราจะไปกันที่
ค่ะ เราจะไปกันที่คุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปกันที่คุณนิพนธ์นะ
สักครู่ต่อสายนะคะจะได้ไปคุย ตกลงในประชาธิปัตย์จะอย่างไรต่อจากนี้
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง หรือเราจะเบรกก่อน เบรกก่อนไหม
ค่ะ
พักสักครู่ก่อนดีกว่าไหม
ระหว่างรอต่อสายแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพักเร็วสักนิดนึงดีกว่านะคะ
ครับครับครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาคุยกับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรื่องนี้ค่ะ